สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 26 เมษายน 2566 นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูสรุปของเมื่อวานกันนะครับ ที่ให้ไว้หน้าเพจนะครับ ก็มีมาดริดวิลล่าแล้วก็พีมัดนะครับ ส่วนคู่ของมาดริดนั่นก็พลิกล็อกแพ้ไปเนาะ ในส่วนของสกอร์สูงก็คือราคามันไหลไปไม่สามารถลงทุนได้ก็ถือว่าเป็นฟรีไปนะครับ ในส่วนของวิลล่านะครับยิง 1 ประตูครึ่งแรกนะครับ ราคาได้พอดีนะครับ ก็ชนะสูงแรกไป และสุดท้ายครับพีมัดก็คือย้ำหลังนะครับ มายิง 2 ประตูครึ่งหลังนะฮะส่วนในกลุ่มผมให้ไว้ทั้งหมดนะครับ 11 คู่นะครับ ได้สูงแรก 6 คู่นะครับ ใน 6 คู่นี้เป็นสูงเต็มถึง 5 คู่นะครับ มีย้ำหลัง 2 แล้วก็ฟรีไป 3 นะครับ ส่วนของวันนี้นะครับ แถมหน้าเพจนะครับก็ให้เป็นจอห์นบักฮอนไดมอเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นต้าเหลียนโปครับกับซอมบัตยี่ฮาราดาสนะครับ ก็จอห์นบักนี่กำลังลงเตะแล้ว เดี๋ยวก็ลองดูผลกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ส่วนในกลุ่มผมได้ให้เป็น list ยาวไว้แล้วนะครับ ถึงตี 1เลยนะ ถ้าสนใจก็ลองทักทายกันมานะครับ แอดเข้ามาได้นะครับ ตาม เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์นะครับ ในส่วนของการเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้เราไปดูคู่รีวิวคู่ไหนดีนะ เอาต้าเหรียญแล้วกัน ต้าเหรียญโปนะครับ ส่วนของต้าเหลียนโปนะครับ ก็คู่นี้พบกับเฉินตูนะครับ เจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งหลังสุดเนี่ย เป็นทางฝั่งของนะครับ ต้าเหลียนแพ้ไปถึง 2 ครั้งนะครับ เสมอ 1 แล้วก็ชนะ 1 นะครับ ออกสกอร์สูงนะครับ 3 ครั้งนะ มีเสมอยิง 1 ไม่ใช่เสมอ มียิง 1 ประตู 1 ครั้งนะครับ ทางด้านของตารางคะแนนนะครับ เฉินตูลงแข่ง 2 นัดนะครับ ยิงไปแล้ว 3 ประตูนะครับ เสียไป 2 นะฮะ ผลต่างได้เสียบวก 1 อยู่ ส่วนต้าเหลียนเนี่ยแข่ง 2 ยิง 4 เสีย 4 นะครับ ผลต่างก็คือ 0 ก็เรียกได้ว่านัดนี้ก็มาลองลุ้นกันดูเนาะว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของราคานั้นนะครับ ให้น้ำหนักไปทางของเฉินตูนะครับแฮนดิแคปก็น่าจะไปทางเสมอนะ แล้วก็สูงเต็มนะครับ สูงเต็มเวลา 2.5 นะครับ ให้น้ำเท่ากันนะ ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นประตูได้ทั้งสองฝั่งนะ สำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับของ The Scoreboard นะครับ ก็สามารถแอดนะครับตัว QR code นี้เข้ามาได้นะครับ หรือว่าลิงก์นะครับในคอมเมนต์ของใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ ตอนนี้เปิดให้เข้าฟรีอยู่นะครับ แต่ถ้า ผลงานดีนะครับ อยากจะสนับสนุนนะครับ เลี้ยงนะกาแฟหรือน้ำปั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับ ลองเข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ ในสไตล์ของฟุตบอลสกอร์นะครับ สำหรับวันนี้คง ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันดูนะครับว่าตัวแถมหน้าเพจจะเป็นยังไง สวัสดีครับ